วันนี้มาพูดคุยกันนะครับกับดร.รัศรัณย์ ธนไพศาลกิจครับจาก InnovestX ครับสวัสดีครับดร.รัศรัณย์ครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามีหลากหลายปัจจัยที่กำลังจะเข้ามาทั้งเรื่องการประชุมเฟดการเจรจาการค้าการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในช่วงนี้เนี่ยหุ้นโลกก็เดินหน้าปรับตัวขึ้นมานะครับสินทรัพย์เสี่ยงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหุ้นสหรัฐขึ้นมา All Time High ดัชนีหุ้นโลกก็ใกล้ All Time High แล้วเช่นกันสินทรัพย์ปลอดภัยทองคำถูกขายออกมานะครับช่วงนี้เรามีมุมมองมีคำแนะนำเรื่องการลงทุนยังไงครับ
ใช่ครับผมว่าจริงๆช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพหนึ่งที่สำคัญนะครับคุณปั๊บก็คือการปรับฐานนะครับของตัวราคาทองคำนะเราเห็นราคาทองคำที่ขึ้นไปทำไฮแถวๆสัก 4,300 4,400 ประมาณนั้นเนี่ยมีการย่อตัวลงมาแล้วก็หลุด 4,000 เหรียญนะครับซึ่งก็เป็นการปรับตัวลงมามากกว่า 5% ในช่
ครับ
วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆอาจจะเกือบเกือบใกล้ๆ 10% ด้วยเหมือนกันถ้านับจากพีคลงไปถึงจุดต่ำสุดของรอบนี้นะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมเช็คข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็เริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวนะครับจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้ราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมามีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของความคาดหวัง นะในเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยที่มีทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับปรับแล้วก็เรื่องของประเด็นเรื่องของ government shutdown ของทางอเมริกาเองเนี่ยที่อาจจะมีแนวโน้มที่มีโอกาสที่น่าจะใกล้ที่จะยุติละนะครับก็เลยทำให้เกิดแรงขายทำกำไรทองคำซึ่งจริงๆแล้วผมว่าอันเนี้ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ว่ามันไม่มีสินทรัพย์ใดนะครับที่มันจะขึ้นเป็นขาขึ้นไปได้ตลอดนะพอถึงจุดหนึ่งเนี้ยมันก็ต้องมีการปรับพักฐานลงมาบ้างแต่ว่าจริงๆทางทีม
ครับ
Investment Strategy ทาง InnovestX เราเองเนี่ยในภาพระยะยาวเองเนี่ยเราก็ยังมองนะครับว่าในส่วนตัวทองคำเองเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นภาพของ structural change คือเป็นการเปลี่ยน เนื่องจาก demand ของ Central Bank หรือธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยหันมาถือทองคำเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ผมว่ามันจะมี demand ที่มาจากภาคของทางธนาคารกลางเนี่ยเข้ามาถือในส่วนของทองคำมากขึ้นแล้วก็โลกในยุคปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าในระยะสั้นเนี้ยที่ความไม่แน่นอน uncertainty นี่อาจจะเริ่มที่จะลดลงนะมันมีความชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องประเด็นเจรจาทางการค้าเนี่ยแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะมีความผันผวนที่มันสูงขึ้นกว่าในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในแง่ของตัวทองคำเองเนี่ยก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่เราก็ยังประเมินนะครับว่า
ครับ
สัก 5-10% ของการติดไว้ในพอร์ตเนี่ยน่าจะเป็นข้อดีนะครับแล้วก็ยิงทางเลือกในการลงทุนในทองคำเนี่ยผมว่ามีเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราอาจจะมาคุยกันในตอนท้ายก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนะครับใน
ครับ
ETF ในต่างประเทศ DR หรือแม้แต่เครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงอย่างตัวของ Gold Futures เองก็ตามนะครับหรือ RNI ETF ในต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจทีนี้ กลับมาในส่วนของภาพตลาดหุ้นเนี่ยนะครับคุณปั๊บจะเห็นว่า รอบนี้เนี่ย สาเหตุที่เราเห็นตลาดเนี่ยยังปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าตลาดเองเนี่ยมีความ resilient
ครับ
นะผมอาจจะแปลเป็นไทยก็อาจจะพูดง่ายๆว่าอาจจะยืดหยุ่นต่อความผันผวนอย่างนั้นแล้วกันนะมากกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะครับเป็นเพราะว่าถ้าเราจำได้นะคุณปั๊บตอนครึ่งปีแรกเนี่ยตอนที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีการประกาศตัว reciprocal tariff เนี่ยตอนนั้นเนี่ยหุ้นลงมาเยอะนะครับแล้วก็ กว่าจะฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรนะครับตอนนั้นเองเนี่ยถ้าเราไปดูทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย จะพบว่าเฟดเองเนี่ย ก็ออกมาพูดชัดเลยนะว่าตอนนั้นนะก็คือบอกว่ายังต้องรอนะครับผลกระทบจากเรื่องของมาตรการทางภาษีนะว่าจะกระทบเงินเฟ้อประเด็นมากน้อยเพียงใดคือเขาก็ยังไม่รีบที่จะมีการที่จะ
ครับ
ใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตอนนั้นเองเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าถ้าในศัพท์ในวงการก็เรียกว่าเฟดพุทนะก็คือเฟดเข้ามาพยุงนะครับภาพของตลาดทุนตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับแต่ภาพครึ่งปีหลังเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาส
ครับ
3มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอย่างที่คุณปั๊บทราบแหละว่าทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดเองเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับมาตั้งแต่การประชุมที่แจ็คสันโฮและจนล่าสุดที่คุณปั๊บเกริ่นในตอนแรกนะว่าเดี๋ยวจะมีผลประชุมเฟดออกเร็วๆนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ตลาดก็เริ่มมองแล้วว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงการยุติ QT หรือว่า quantitative tightening
ครับ
นะครับพูดง่ายๆว่า quantitative tightening ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการดำเนินนโยบายการเงินแบบตึงตัวนะครับซึ่งถ้ายุติ QT เนี่ยมันคือการดูดสภาพคล่องออกจากระบบ นะครับแต่ถ้าเขายุติตรงนั้นไปเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าการดำเนินนโยบายการเงินแบบตึงตัวในช่วงที่ผ่านมาก็จะยุติลงนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นซึ่งอันนี้มันก็จะยิ่งหนุนสินทรัพย์เสี่ยงเราจะเห็นว่าจำได้ไหมครับช่วง ต้นเดือนกลางเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยท่านทวิตนะจริงๆต้องบอกว่าท่านลง Truth Social ใช่ไหมครับว่า
ครับ
จะขึ้นภาษีจีนอีกเป็น 100% คือขู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับ ตลาดเนี่ยก็มีย่อวันนั้นตลาดตกใจมากลงมากแต่สักพักพอท่านเริ่ม ท่าทีอ่อนลงเนี่ยตลาดฟื้นกลับขึ้นมาค่อนข้างเร็วมากนะครับส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของสภาพคล่องตรงนั้นด้วยนะครับที่ช่วยพยุงตลาดในช่วงนั้นเพราะนั้นจริงๆก็เลยทำให้เราเองเนี่ยทาง InnovestX เองเนี่ยก็ยังมีมุมมองนะครับเชิงบวกต่อภาพสินทรัพย์เสี่ยง ในช่วงนี้นะและจริงๆก็ไปถึงช่วงไตรมาส 1 ปีหน้าด้วยครับ
ครับ คำแนะนำการลงทุนครับนักลงทุนควรจะเตรียมตัวรับมือยังไงนะครับหลังจากสัปดาห์นี้ครับที่มีปัจจัยสำคัญหลายเรื่องบางคนก็ยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับ wait and see อยู่แต่ถ้าหากผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปเนี่ยน่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะลดแน่ๆเรื่องของการเจรจาการค้าน่าจะออกมาดีแน่ๆจะเป็นตัวผลักดันให้ตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงไปต่อแล้วทองคำจะปรับตัวลงมาหรือเปล่านะครับเราควรจะใช้กลยุทธ์แบบไหนในตลาดแบบนี้ครับ
ผมคิดว่ากลยุทธ์แน่นอนนะภาพปีนี้เนี่ยถ้าใครได้มีเกียรติติดตามจริงผมเองได้มีออกในส่วนของรายการของทาง InnovestX ส่วนของเคาะซื้อมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ออกทุกวันอาทิตย์ 10 โมงนะครับแต่ว่าภาพตรงนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยแนะนำให้มีการกระจายการลงทุนเนี่ยออกไปนอกสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากขึ้นหรือเราใช้คำว่า ROW หรือ Rest of World
ครับ
นะครับ ถ้าคุณปั๊บไปดูผลตอบแทนของตลาดหุ้นในภาพปีนี้เนี่ยจะเห็นว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยแม้ว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่ Rest of World เนี่ย มีการปรับตัวขึ้นมากกว่านะอย่างจีนเองเนี่ยนะครับขึ้น 30% เกาหลีใต้นี่ขึ้น 40-50% นะครับเวียดนามปีนี้นะแม้ว่าจะมีการย่อในช่วงนี้ก็ขึ้น 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหรืออย่างตลาดหุ้นในประเทศอื่นๆเองเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ไม่แพ้นะหรืออาจจะดีกว่าตลาดหุ้นสหรัฐด้วยซ้ำนะในภาพของ Rest of World เพราะฉะนั้นจริงแล้วเรายังเชื่อนะเพราะว่าจริงๆปัจจุบันนี้สหรัฐเองเนี่ยจะมีการต้องบอกว่าเศรษฐกิจเขาแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าคุณปั๊บไปดูประมาณการของ IMF เนี่ยสหรัฐเนี่ยเป็นหนึ่งในผมคิดว่าเป็นประเทศเดียวนะที่ภาพ forecast ของปีหน้าเนี่ยสูงกว่าปีนี้
ครับ
คือ IMF forecast ปีหน้าเนี่ย 2.1 ปีนี้เนี่ย2นะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือเป็นประเทศเดียวนะที่ IMF forecast ว่าเศรษฐกิจเขาจะมี growth นะครับในภาพปีหน้าแม้ว่าจะโต 0.1 ก็ตามแต่ว่า 0.1 ของสหรัฐนี่ใหญ่มหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นภาพของเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยผมคิดว่าก็ยังมีแนวโน้มที่แข็งแกร่งต่อนะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ทำให้เราเองเนี่ยมีมุมมองที่ positive กับการลงทุนในหุ้นสหรัฐเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะจริงๆแล้วเนี่ยทางทีม Investment Strategy เราเองเนี่ยเราก็มีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นสหรัฐขนาดเล็กเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับเราก็เพิ่งมีแนะนำในส่วนของกองทุนที่เกี่ยวข้องไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเรียนอย่างนี้ว่าสรุปเป็นในเชิงมุมมองการลงทุนผมคิดว่าเรายังต้องมีการกระจายการลงทุนไปยัง Rest of World อยู่นะครับแล้วโมเมนตัมตรงนั้นเนี่ยยังมีทิศทางแบบถ้าจำได้ช่วงต้นปีเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐท่านหนึ่งเนี่ยได้ออกมาพูดเนะแล้วก็พูดย้ำว่าจริงๆตอนนี้เขาก็ยอมรับเลยนะครับว่าสหรัฐเองเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจหรือเป็นผู้นำโลกเดี่ยวอีกต่อไป ไม่ได้เป็นประเทศที่เป็นผู้นำเดี่ยวอีกต่อไปนะก็คือพูดง่ายๆว่าเขายอมรับการมาของจีน
ครับ
นะครับว่าจีนเองเนี่ยขึ้นมาเป็น มหาอำนาจคู่ที่ทัดเทียมกับสหรัฐอเมริกาได้นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเรื่องนวัตกรรมนะครับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเรื่องของแผน AI นะครับที่จีนใช้เนี่ยอย่างล่าสุดใช่ไหมคุณปั๊บเห็นว่าทางจีนเองเขาก็มีนโยบายว่าจะใช้ AI ภายในประเทศเนี่ย 70% ภายในปี 2027 นะครับก็เป็นการผลักดันทางอ้อมนะเหมือนกดดันทางอ้อมให้กับบริษัทเทคโนโลยีต่างๆของจีนเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะอันนี้ผมว่ามันก็เลยเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยเน้นในเรื่องของการว่าเอ้ยถ้าใครลงทุนในสหรัฐอเมริกาเดียวยังเน้นกระจายในจีนต่อนะเราก็ยังคิดว่ามันยังมีโมเมนตัมที่ไปต่อได้หรือว่าในแง่ของการลงทุนเนี่ยจริงๆถ้าจะขออนุญาตนิดนึงว่าทาง
ครับ
InnovestX เนี่ยเราก็มีร่วมมือกับทาง Land and House นะครับ Fund เนี่ยมีการออกกองทุนกองหนึ่งออกมาว่าเป็นกองที่ เป็นการจัดพอร์ตผสมผสานระหว่าง Active กับ Passive
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นกองที่ผมว่าลงทุนในหุ้นโลกเนี่ยเป็นแบบ Passive 80% Active 20% ก็จะเป็นการ select หุ้นเป็นตัวตัวของผู้จัดการกองทุนทาง Land and House Fund เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ท่านนักลงทุนบอกว่าโอ้ยเราไม่รู้จะเลือกลงทุนเป็นตัวตัวยังไงเราก็สามารถกระจายการลงทุนด้วยใช้กองทุนได้ หรืออาจจะใช้ DR ก็ได้จริงๆอย่าง
ครับ
DR ตัวหนึ่งที่ทาง InnovestX เราเป็นผู้ออกเนี่ยก็คือตัว HHHD 23เนี่ยก็เป็น DR ที่กระจายการลงทุนไปยังหุ้นจีนเนี่ย50 ตัว
ครับ
นะครับคือ ETF ผู้ออกเขาเนี่ยคือ Global X นะไปอิงกับดัชนีฮั่งเส็ง High Dividend Yield ตัวเนี้ยในอดีตนะครับคุณปั๊บ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาปันผลเนี่ยโดยเฉลี่ยโดยประมาณเนี่ย6-8%ต่อปี ผมก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยในแง่ของการจัดพอร์ตเนี่ยเราอาจจะมีตัว HHHD 23 ซึ่งซื้อในตลาดหุ้นไทยผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งของตลาดหลักทรัพย์นี่แหละ กด key ซื้อได้เลยเนี่ย
ครับ
นะครับสัก 10%ของพอร์ตหรือถึง 15%ของพอร์ตเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วย balance พอร์ตนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะได้ผลตอบแทนหรือสร้างผลตอบแทนเป็นแบบเป็น income asset ประเภทหนึ่งนะครับเขาจ่ายปันผลเนี่ยปีละ 2 ครั้ง
ครับ
นะครับก็ในอดีตเขาจ่ายมาก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยก็มีโมเมนตัมที่อาจจะจ่ายแบบนั้นด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งเราก็ยังเน้นให้นักลงทุนเองเนี่ย stay invest นะแต่ภาพจากนี้ต้อง stay selective ด้วยคุณครับ
ครับ
ต้อง selective มากขึ้นนะครับเพราะว่าในบางตลาดเนี่ยผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ อย่างในตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณปั๊บ ตลาดเองเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเยอะในปีนี้ แต่ว่าถ้าเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยเราจะพบว่า หุ้นที่ขึ้นมานั้นนะขึ้นมาค่อนข้างกระจุกตัวนะครับกระจุกในกลุ่มวินกรุ๊ปนะครับแล้วก็ล่าสุดที่มีประเด็นในเรื่อง
ครับ
disclosure ใช่ไหมที่เขาบอกว่า บริษัทออกหุ้นกู้นะวัตถุประสงค์เขียนไว้ว่าจะนำเงินไปใช้แต่สุดท้ายไปใช้อีกอย่างหนึ่งก็เลยเป็นประเด็นที่ตลาดหุ้นเวียดนามมีวันหนึ่งครับคุณปั๊บที่หุ้นลงมา 5%เลย
ครับ
นะครับลงมา 5%ในวันเดียว ซึ่งประเด็นตรงนี้ ทางทีมทางเราเองใน InnovestX เราเองเนี่ย เรามีconcern นิดนึงนะเพราะว่าถ้าจำได้เนี่ย
อืม
เวียดนามตอนนั้นเนี่ยได้รับการประกาศว่าจะได้อัปเกรดขึ้นเป็น emerging market ใช่ไหมครับ
ครับ
โดยฟุตซี่นะแต่ เงื่อนไขของเขามีพ่วงท้ายว่าต้องรอรีวิวนะเดือนมีนาปีหน้า และจะประกาศอีกทีเมษาว่าจะได้เข้าจริงๆไหมนะแล้วถ้าได้เข้าเนี่ยก็จะไปมีผลเนี่ยนู่นเลยกันยาตุลาปลายปีนะครับของปีหน้าถึงจะได้มีเงินจาก
ครับ อืม
passive fund จะเข้าเนี่ยค่อยไปเข้าช่วงนั้น เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเวียดนามจริงๆแล้วเนี่ย เขายังไม่ได้เข้าแบบ100%นะคืออันนี้คือยังต้อง
ครับ
pending review อีกนะ ซึ่งแปลกมากที่ผ่านมาก็ไม่มีอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโอเคแหละ อันนี้มันมี ผมกำลังกังวลว่าไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นกู้ของเวียดนาม เรื่องการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์เนี่ย แม้ว่าจริงๆ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะเป็นเรื่องที่เคยเกิดมาแล้ว แต่ว่ามันอาจจะเป็นประเด็นเล็ก ๆ ที่ทำให้ฟุตซี่เขาก็อาจจะต้องรีวิวตรงนี้ละเอียดขึ้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ disclosure เรื่องของธรรมาภิบาลอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะต้องมาดูตรงนี้เข้มขึ้น ก็ทำให้ภาพของ การประเมินในปีหน้าเนี่ยคือช่วงมีนาเมษาเนี่ยก่อนที่จะประกาศเป็น final จริงๆ ว่าจะได้เข้า EM ไหมเนี่ย Emerging Market ไหมเนี่ยน่าจะตื่นเต้นไม่แพ้กับ
ครับ
รอบที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการจัดพอร์ตการลงทุนผมว่าก็จะต้องดูด้วยสัดส่วนของเวียดนามตอนนี้ คือถ้าราคามันลงมาเยอะ ผมว่าก็อาจจะมีความน่าสนใจว่าระยะยาวเนี่ยเรายังชอบเวียดนามอยู่นะครับแต่ว่าถ้าราคามันยังอยู่ในเลเวลที่สูงอยู่อย่างเงี้ยประกอบกับความเสี่ยงตรงนี้ที่มันยังมีอยู่เนี่ยผมว่าจริงๆก็อาจจะเป็นมุมมองที่เราอาจจะไม่ได้เพิ่มสัดส่วนในหุ้นเวียดนามตรงนั้นมากนักก็ได้
อืม
นะครับรวมถึงจริงหุ้นไทยเนี่ย ต้องเรียนว่าหุ้นไทยจริงๆเราชอบเนอะเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ แต่ว่าต้องสังเกตว่าช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ มันมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งที่ทุกท่านน่าจะรู้จักดีแหละ ที่เป็นตัวที่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
พาตลาดขึ้นมาเยอะคือถ้าหักตัวนี้ออกไปเนี่ยกลายเป็นว่า SET Index อาจจะติดลบก็ได้ในช่วงที่ผ่านมา การสัญญาณที่บอกว่ามันเป็นการขึ้นแบบกระจุกตัว แล้วจริงๆ ทางทีมเราก็มอนิเตอร์อยู่ในเชิงของ Market Breadth นะว่ามันเป็นการขึ้นกระจายตัวไหมซึ่งจริงๆผมว่าอันนี้ก็ได้ทำให้การแบ่งสัดส่วนของ portfolio ของเงินแต่ละอันเนี่ยเราถึงใช้คำว่า stay invest แต่ต้อง
ครับ
stay selective ด้วยนะคือไม่ได้ลงบาทกันนะครับ
อืม ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจว่าจะมีการปรับพอร์ตนะครับให้สัดส่วนเนี่ยเหมาะสมตามที่พี่เอิร์ธแนะนำเมื่อสักครู่นี้ครับเรื่องของ timing จังหวะที่เหมาะสมในการปรับพอร์ตหรือว่าrebalance พอร์ตเนี่ยคิดว่าควรจะจับจังหวะยังไงดีฮะเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็จะมีอีเวนต์ใหญ่นะครับแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยก็ยังคงมีเรื่องที่มีความสำคัญอยู่จนถึงสิ้นปีนี้เลยฮะก็เดี๋ยวจะแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละเดือนเหมือนกันจะมีคำแนะนำในการวางพอร์ตให้มีความเหมาะสมยังไงครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตดูในสไลด์นี้นิดหนึ่ง
ครับ
นะครับดูในสไลด์นี้นิดหนึ่งนะครับสไลด์นี้นะครับเป็นภาพของ sector rotation ทีนี้ถามว่าการจัดพอร์ตยังไงผมคิดว่าอย่างนี้นะคือถ้าเรามีเวลาในการศึกษา ติดตามข่าวข้อมูลต่างๆเนี่ยผมก็จะแนะนำว่า เราสามารถเลือกเป็นรายประเทศได้อย่างที่เรียนในตอนแรกขออนุญาตว่าถ้าใครติดตามประเด็น ทุกสัปดาห์เนี่ยก็มาดูติดตามผมได้ในรายการข้อซื้อเนี่ยเราก็จะบอกพาเข้าพาออกในแต่ละตัวนะครับว่าตอนนี้เข้าประเทศหุ้นประเทศไหนต่อประเทศไหนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติใครไม่ได้มีเวลาตรงนั้นเนี่ยก็จะแนะนำว่าเวลาเราลงทุนเนี่ยลงทุนอิงภาพของตัวหุ้นโลกไปเลยหรืออย่างกองทุนที่ได้แนะนำเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการลงทุนผสานระหว่างตัว active แล้วก็ passive ใช่ไหมแต่ว่าเป็น 80% เนี่ยเป็นกองที่เป็น passive แล้วลงในหุ้นโลกไปเลยนะครับแล้วก็ลงภาพแบบนั้นแล้วก็ทยอยลงทุนไปนะครับอาจจะ แบ่งสัดส่วนของหุ้นเนี่ยตามระดับความเสี่ยงที่แต่ละนักลงทุนแต่ละท่านเนี่ยรับได้นะครับสมมุติว่าถ้าเรารับความเสี่ยงได้สูงหน่อยก็อาจจะมีหุ้นสัก 60-70% ไปเลยนะครับตราสารหนี้อาจจะสัก 10% ทองคำอาจจะสัก 10% นะครับ สมัยนี้เขาบอกว่าอาจจะต้องมี digital asset ด้วย
ครับ
นะครับ digital asset อาจจะ 1-5% ตามระดับความเสี่ยงที่รับได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นส่วนของที่เรียกว่าเป็น private asset นะครับซึ่ง private asset เองเนี่ยก็อาจจะมีทั้ง private credit นะครับหรือว่า private equity นะครับอันนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง สูงกว่าหน่อยนะครับแต่เราก็คาดหวังผลตอบแทนที่สูงได้ซึ่งพวกนี้อาจจะมีติดพอร์ตไว้สัก 1-3% หรือ 1-5% ของพอร์ตเท่านั้นนะเพื่อที่ว่าไม่ได้เหมือนกับเป็นการ เสี่ยงมากจนเกินไปแต่ว่าก็เป็นระดับหนึ่งที่ช่วยถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองถูกเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มผลตอบแทนของพอร์ตได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ภาพนี้ที่ผมแชร์ให้เห็นภาพนี้เพื่อที่อยากให้ดูว่าถ้าเกิดสมมติเรามีเวลาในการติดตามที่ได้เรียนเนี่ยอันนี้คือภาพของการเกิด sector rotation นะครับคือภาพจากนี้ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น growth นะครับคุณปั๊บเราเห็นหุ้น growth เนี่ย perform ได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าดูในกราฟด้านซ้ายเนี่ย จะเห็นว่าอันนี้เราเอาภาพของตัว healthcare นะ XLV คือ ETF ที่อิงกับตัว healthcare เนี่ยมาเทียบกับตัว ETF ที่เป็นเทคโนโลยี XLK เนี่ยจะเห็นว่า กราฟเนี่ยมันเริ่มเป็นทิศทางขาขึ้น คือการที่เป็นขาขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าตัวเศษเนี่ยก็คือตัว XLV เนี่ย ขึ้นได้ดีกว่าตัว XLK ตอนนี้มันเริ่มเห็นเทรนด์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เนี่ยช่วง ต้นปีมาเนี่ย ตัวที่เป็น หุ้น value เนี่ย underperform หุ้น growth นะครับแต่ตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นมาเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณว่าหุ้น value เนี่ยกลับมา outperform หุ้น growth เริ่มค่อยๆกลับมา outperform เพราะฉะนั้นจริงๆเราเชื่อว่าธีม sector rotation เนี่ย น่าจะมีโมเมนตัมที่อาจที่จะ ไปต่อได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการจัดพอร์ตผมว่าถ้ามองในเชิง timing ตอนนี้เราอาจจะลงทุนในกลุ่มหุ้นที่เป็น value ได้เพิ่มมากขึ้นณเวลานี้
ครับ
เนี่ยเพราะเราเริ่มเห็นสัญญาณตรงนี้มาแล้วนะครับในขณะที่คำถามที่ผมเจอคำถามนี้ค่อนข้างบ่อยนะคุณปั๊บว่าเอ๊ะ ภาพรวมตลาดหุ้นเนี่ยเป็น bubble หรือยัง
ครับ
นะจริงๆอาจจะขออนุญาตนำสไลด์นี้ลงก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสไลด์หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกสไลด์หนึ่งให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราติดตามผลประกอบการเดี๋ยวขออนุญาตนำสไลด์นี้ขึ้น
ครับ
นะครับเราดูผลประกอบการเนี่ยไตรมาส 3 ของสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่า ผลประกอบการที่ออกมาครับคุณปั๊บไม่น่าเชื่อนะ แข็งแกร่งที่สุดในรอบ 4 ปี
อืม
นะครับแข็งแกร่งที่สุดในรอบ 4 ปีนะเพราะว่าผลประกอบการล่าสุดจากข้อมูลที่เราเก็บเนี่ย as of เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย 85% ของบริษัทในดัชนี S&P 500 เนี่ยกำไรเนี่ยดีกว่าคาดแล้วก็จริงๆถ้าดูจากกราฟเนี่ยครับจะเห็นว่าสัดส่วนของบริษัทที่เซอร์ไพรส์เป็นกำไรเนี่ยดีกว่าที่คาดเนี่ย ตอนนี้สูงสุดในรอบ 4 ปีแล้วเส้นสีแดงเนี่ยครับจะเห็นไหมสัดส่วนนี้มันสูงสุดในรอบ 4 ปีซึ่งอันนี้มันเป็นทิศทางที่ผมว่า เราเลยทำให้เรายังประเมินว่าภาพของ risky asset เนี่ยหนึ่งคือจากเรื่องของตัว liquidity เรื่องของนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยรวมถึงจริงญี่ปุ่นด้วยนะคุณปั๊บจริงๆถ้ามีเวลาอาจจะมาคุยเรื่องญี่ปุ่นเพิ่มเติมได้แต่ว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยท่านนายกท่านใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ
positive มีมุมมองไม่ใช่ positive สิอาจจะบอกมีมุมมองที่ dovish แล้วกันกับภาพของการที่ธนาคารกลางเนี่ยจะใช้นโยบายการเงินเขาอยากให้ผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็จะหนุนภาพรวมของ liquidity ทั่วโลก กับอีกมิติหนึ่งคือเรื่องของกำไรเนี่ยถ้าเราดูกำไรของบริษัทในสหรัฐเนี่ยครับก็ยังเห็นภาพเป็นครับยังแข็งแกร่งเนอะยังเติบโตต่อไปได้นะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นภาพของการ rotate เงินแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ชอบกลุ่มเทคโนโลยีในตอนนี้เนอะแต่ถามว่าได้ในเชิงของ timing ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากจะเล่นแบบเป็นรอบที่น่าสนใจเราก็มองว่ากลุ่มที่เป็น value เนี่ยตอนนี้เริ่ม มีสัญญาณที่ มีทิศทางที่ outperform ในกลุ่มที่เป็นหุ้น growth ได้ในช่วงนี้ครับ
ครับได้เลยครับวันนี้ต้องขอบพระคุณดร.รัฐศรัณย์มากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำเรื่องการลงทุนกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
นะครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ